สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวทุนนะครับ อยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับผม วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมมาสูบปลานะครับผม สูบสระ แต่ตัวนี้ผมว่าลึกกว่าตัวนั้นอีกครับ ตัวนู้นไม่ค่อยลึกแต่ตัวนี้ลึกนะครับ แต่ว่า สระ ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ ดูมองแล้วก็สูสีกันนะครับ อันนี้เป็น ท่อหน้าหกนะครับผม ใส่วิน สี่จุดห้า นะครับ วินหน้าห้าผมว่าไม่ค่อยไหวเนาะ เพราะมันเป็นท่อหน้าหกวันนั้นก็เป็นท่อหน้าห้านะครับผม หน้าห้าขนาด ยี่สิบฟุตนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิด โอ้โห ถังน้ำมันนี่ เหลื่อมตายังครับพี่น้องถังน้ำมันนี่เหลื่อมตาจนว่า นี่ครับ ผมว่ามันหอบอยู่ด้วยครับผมว่าผมว่ามันหอบ แต่ว่ามันได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเจนแล้วเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนอ่า ท่อดังนะครับถ้าท่อดังนี่ ผมว่าน่าจะได้ยิน <laughs> น่าจะได้ยินเสียงนี่ชัดเจนมากนะครับ มันมีช่วงจังหวะหอบอยู่ครับ มันมีหอบแบบปุ๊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 บนี่ครับประมาณนี้ มันก็หอบอยู่ ถ้าใส่ท่อดังนี่ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วครับ อันนี้เป็นท่อหน้าหกนะครับขนาดยี่สิบสี่ฟุตนะครับผม นะครับท่อหน้าหก นี่แหละ เอ่อนี่นะครับผมท่อหน้าหก ใส่วินหน้าสี่นะครับ สี่จุดห้า นี่นะครับ โอ้โหย้อนเสียงนะครับ อันนี้ น้ำออกเต็มท่อนะครับผม นี่ ควันก็ไหลอยู่นะครับ ไหลนิดนึง ธรรมดาครับ ใส่หน้าห้าโอ้ผมว่าควันน่าจะลากยาวนะครับน่าจะดำ แบบลากยาวๆเลยนะครับ นี่ครับมีช่วงหอบแล้วฟังดีๆนะครับ โอ้ถังน้ำมันนี่แสบตามากนะครับผม ถ้าดูจากในกล้องนี่จะแสบตามาก แต่ว่าถ้าดูด้านนอกนี่ พอได้ครับไม่ ไม่อ่าแสบตามาก นี่ครับสีทองครับ สีถลอกเลย มีช่วงหอบเลยครับ นะครับน้องสัก โอ้ แอล สี่เจ็ด วิ่งครับ ไปแล้วครับสี่เจ็ด เร็วอยู่นะครับ ไปแค่นี้แหละครับแบบเบาๆ ต้องวิ่งเยอะนะครับผม โอ้หอบเลยครับหนักหนัก เพราะว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะครับผม เพราะว่าจะหาซื้อวินหน้าสามมา มาสูบน้ำครับ หนึ่งครับมันไม่หนักเครื่องสองเอาแบบเต็มอันนี้ก็พอแล้วนี่ นี่นะครับเอาแบบเต็มท่อก็พอแล้ว เอาแค่นี้ก็พอ แต่ว่าจะทดวินเป็นหน้าสามครับให้มันไม่หนักเครื่องนะครับ ครับรถผมก็จอดอยู่นู่นนะครับ มองฝั่งนี้มันจะซ้อนสะท้อนแสงนะครับผม ครับสูบน้ำ น้ำ บ่อนี้นะครับผม เขาบอกให้มาสูบนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาเท่าไหร่ แต่เขามา นี่ครับ สามร้อยนะครับผม แค่สูบ น้ำเฉยๆนะครับผมสามร้อย อยู่ได้กลิ่นสายพานไหมนะครับผมเพราะว่าเห็นไหมมันไม่ค่อยตรง นะครับมองจากนี้มันไม่ค่อยตรงนะครับมันก็อ่า มันจะกินร่องขอบนะครับแล้วก็มันมีสายพานไหมถ้า นี่ครับ บรรยากาศได้มากครับ โอ้เสียงหอบนี่สุดยอด อ่ะโอเคนะครับผม ถ่ายให้ชมนะครับผม สามร้อยนะครับนี่ตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอจบคลิป นะครับผมคลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมก็ กดติดตามด้วยนะครับผม มีคลิปใหม่ๆนะครับจะไม่พลาดนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ